เพื่อนทุกคนครับนี่คือพันธุ์ผักบุ้งที่ผมตัดวางเรียงไว้นะครับที่เราจะปลูกกันในวันพรุ่งนี้และเพื่อนๆสังเกตกันดีๆนะครับพันธุ์ผักบุ้งที่เราจะมาปลูกนะครับเราจะต้องตัดยอดทิ้งแบบนี้ครับ เราจะปลูกตรงนี้กันในวันพรุ่งนี้นะครับครับวันนี้ผมก็ได้สูบน้ำนะครับแล้วก็จะนำรถ ไถนาเล็กหรือรถเกษตรนะครับมาย่ำเพื่อให้เกิดดินเลนสักนิดหนึ่งนะครับครับและเดี๋ยวเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะทำคลิปที่เกี่ยวกับการปลูกผักบ่อนี้มาให้ชมกันนะครับครับและพื้นที่บ่อนี้ก็มีพื้นที่ด้วยกันสิบไร่ครับ สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้นะครับผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ ย้อนกลับมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับครับบ่อนี้ก็เพื่อนๆหลายคนคงจำกันได้เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนที่เป็นผักเก่าแล้วก็ผมก็จะจ้างน้องๆนะครับ เอ่อเอายาฉีดกำจัดทิ้งไปที่บอกว่าล่มนะครับและผมก็ตากดินอยู่เดือนเศษๆจนแห้งนะครับและหลังจากตากดินได้สักเดือนหนึ่งผมก็ใส่น้ำนะครับแล้วก็ เมื่อ สี่ห้า วันก่อนผมก็ได้นำรถแทรกเตอร์นะครับเป็นที่เป็นรถตีดินนะครับ มาตีดินแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เช่นกันนะครับก็ได้ให้น้องๆนะครับ ได้นำรถเกษตรหรือรถที่ย่ำนาอะไรแบบนั้นนะครับมา ย่ำนาแล้วก็ปรับแปลงดินนะครับหลังจากที่ปรับแปลงดินเสมอเรียบร้อยแล้วนะครับก็ทำการ แหวกร่องน้ำหรือชักร่องน้ำเพื่อปล่อยน้ำให้แห้งนะครับ ครับและช่วงบ่ายๆเย็นๆนะครับหลังจากที่น้องๆเขาตัดพันธุ์เสร็จแล้ว และเขาก็นอนพักผ่อนกันนะครับแล้วก็ช่วงเย็นๆ นะครับ น้องๆเขาก็ได้ตื่นมาแล้วก็ นำพันธุ์ผักบุ้งที่ตัดวางไว้นะครับมาปลูกได้ประมาณครึ่งบ่อพอดีนะครับ สำหรับบ่อสิบไร่นี้นะครับครับและพันธุ์บ่อนี้นะครับผมก็ได้ตัดไว้ประมาณสิบไร่นะครับผมตัดไว้ประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันยอดนะครับก็จะปลูกไป เสร็จแล้วถ้าถ้าปลูกเสร็จแล้วพันธุ์ไม่พอเราก็จะไปตัดใหม่นะครับเพราะว่าพันธุ์นั้นได้อยู่ใกล้ๆติดคันบ่อติดกันเลยนะครับก็ตัดมา หนึ่งหมื่นห้าพัน ก่อน แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ผมปลูกไว้แค่สองยอดนะครับและช่วงพื้นที่ลุ่มผมถึงจะปลูกสามยอดนะครับครับและในคลิปที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือภาพบรรยากาศนะครับหลังจากที่ ชักร่องน้ำและน้ำเขาก็จะไหลลงไปสู่ที่ลุ่มนะครับตรงที่ ผมได้ปล่อยปลาเตรียมรอไว้แล้วนะครับก็จะทยอยไหลไปเรื่อยๆนะครับ ครับนี้ก็คือภาพบรรยากาศทั่วไปนะครับที่ ที่ที่ปลูกเมื่อวานช่วงเย็นๆนะครับ แล้วก็ผมก็จะขอพามาดูนี่ภาพนี้ก็เป็นภาพที่ปลูกแล้วนะครับ ปลูกได้สิบกว่าแถว นะครับได้สิบกว่าแถว แล้วก็เขาก็ปลูกกันไปเรื่อยๆจนจนได้ประมาณครึ่งบ่อตอนเย็นๆผมกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือภาพผักบุ้งที่ปลูกแล้วนะครับ ก็รุ่นนี้ผมก็ให้น้องๆเขาได้เหยียบหน่อยนะครับ ว่า ฟาดลงไปแต่ก็ต้องต้องเหยียบหน่อยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ชักจะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีฝนตกมาสองครั้งแล้วนะครับ ก็เลยไม่ค่อยไว้ใจก็เลยให้น้องๆเขาวางแล้วก็ได้นำเท้าแตะเหยียบลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ เผื่อว่าฝนตกมาเผื่อผักจะหลุดลอยนะครับ ครับแล้ววันนี้ก็จะปลูกอีกสักครึ่งครึ่งบ่อก็คาดว่าน่าจะเสร็จนะครับ และในวันพรุ่งนี้ในวันพรุ่งนี้เช้าๆนะครับ ผมก็จะฉีดยาคุมเลนหรือฉีดยาคุมหญ้านั่นเองนะครับ ก็ขอแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าการปลูกผักบุ้งนั้นนะครับ ปลูกเสร็จแล้วเราจะต้องฉีดยาคุมหญ้าครับ เพราะว่าถ้าไม่ฉีดยาคุมหญ้านะครับ เราสู้กับหญ้าไม่ไหวแน่นอน เพราะบนโลกใบนี้มีหญ้าขึ้นเต็มทั้งพื้นที่ ถ้าฉีดยาคุมหญ้าแล้วเราก็จะสบายหน่อย สวัสดีครับทุกคนและคลิปนี้ผมก็ขอพาเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาย้อนกลับมาดูวิธีการปลูกผักบุ้งของผม ครับและการปลูกผักบุ้งบ่อนี้นะครับ เป็นไม่ใช่ในฤดูฝนนะครับ ผมมีความมั่นใจว่าฝนไม่ตก ผมก็จะให้น้องๆทำแบบนี้เลยครับ ก็จะฟาดไปแบบนี้เลย การฟาดแบบนี้นะครับ จะทำให้ผักบุ้งนั้นติดดีฝ่าเราเหยียบ เพื่อนๆนึกออกไหมครับ ถ้าเราเหยียบหัวก็จะกระดกท้าย แต่ถ้าเราเหยียบตรงกลาง หัวท้ายก็จะกระดกนะครับ แต่ถ้าเราฟาดไปแบบนี้กรณีฝนไม่ตกนะครับ ผักบุ้งเขาจะติดทั้งลำต้นเลยนะครับ ติดทุกข้อเลยติดดินนะครับ แล้วจะทำให้รากนั้นเกิดได้ไวมากยิ่งขึ้นนะครับ ครับและพันธุ์ผักบุ้งก็จะสังเกตเห็นนะครับ ผมจะตัดทิ้งไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ หลังจากที่ตัดเสร็จแล้วเราก็ยกเข้าร่มไว้นะครับ แล้วก็นำออกมาปลูก ก็จะสังเกตเห็นว่าใบนั้นนะครับ เน่า เน่าหมดแล้วนะครับ เหลือก็นิดๆหน่อยๆ และ ถ้าเราเข้าไปสังเกตใกล้ๆ เราจะเห็นว่า พันธุ์ผักบุ้งนั้น จะมีตาตารากและตาแขนงออกมาขาวเลยนะครับ ซึ่งการปลูกผักบุ้งบ่อนี้ผมถ่ายเก็บไว้หลายเดือนแล้วนะครับ แต่ผมก็ขอย้อนกลับพา ทุกคนย้อนกลับมาดูคลิปนี้อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าการปลูกผักบุ้งนั้น และแนวทางการปลูกผักบุ้งนั้น มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ หลายท่านขอเข้ามาในช่วงนี้ ผมก็คิดว่า ทางต่างจังหวัดทางอีสานนั้นก็จะ เกี่ยวข้าวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่เกี่ยวข้าวนาปีเสร็จแล้ว ก็จะ เอ่อทำการ ตีดินนะครับ หรือไถไถแปลงดิน พลิกหรือพลิกหน้าดินและตีดินให้เละนะครับ ก็จะปลูกผักบุ้งกันหลายคนนะครับ เพราะว่ามีผู้ติดตามของผมนะครับ หลายท่านนะครับที่กำลังรอที่จะปลูกผักบุ้งมาอยู่นะครับ แล้วก็ขอการทำคลิป ที่เกี่ยวกับการปลูกผักบุ้งมาให้ได้ชมกัน ครับและผมเองนั้นก็ยินดีนะครับ ยินดีที่จะทำให้ชมกันนะครับ และคลิปนั้นบางครั้งผมก็จะถ่ายเก็บไว้หลายคลิปนะครับ อย่างคลิปตัดผัก คลิปปลูกผัก คลิปล้างผักอะไรผมจะถ่ายเก็บเก็บไว้ และเมื่อถึงข่าวที่ผู้ติดตามของผมขอมาหลายๆท่านนะครับ ผมเองก็จะ จะ ทำนำคลิปเหล่านั้นที่ผมเคยถ่ายเก็บไว้มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็ขอ แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตัดพันธุ์เสร็จแล้วนะครับ ผมผมคิดว่าน่าจะดีนะครับตัดตัดพันธุ์เสร็จแล้วก็ยกเข้าไปเก็บในร่มไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วก็นำออกมาใช้มามาฟาดแบบนี้ได้เลยครับ หลังจากนี้ไปผมเชื่อว่าบ้านเราฝนคงจะลดน้อยลงนะครับ ก็ทำแบบนี้จะติดดีนะครับ ติดดินดี แล้วก็การแตกรากแตกแขนงนั้นก็จะ ค่อนข้างดีไปด้วย ครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ การฟาดแปะลงไปนั้น จะติดทั้งลำต้นเลยนะครับ ไม่ ไม่ยกเว้นตรงไหนเลย แต่ถ้าเราเหยียบนั้นก็อย่างที่พูดมาแล้วนะครับ เหยียบกลางก็กระดกหัวกระดกท้าย เหยียบท้ายก็กระดกหัว อะไรแบบนี้นะครับ ครับ คลิปนี้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกด subscribe ขอขอบคุณมากๆนะคะ